วัดบ้านโพนแบง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของวัดบ้านโพนแบง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับสวยงามครับ วัดลมลื่นและก็สวยงามนะครับ วัดบ้านโพนแบงครับพี่น้องครับ